โอเคเอาละครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่อง Aunn Gamer นะครับวันนี้นะครับก็จะมี นะครับ เทคนิคเล็กน้อยนะครับในการเพิ่มค่า CP ก็คือการ craft โดรนนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้บางคนนะบางคนแต่บางคนก็รู้แล้วแหละสำหรับผมเองเนี่ยนะกว่าจะ craft โดรนได้ก็เวล44 45 แล้วนะครับซึ่งมันช่วยเพิ่ม CP นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ โดรนใช่ไหม เดี๋ยวดูโดรนของเก่านะเห็นไหมโดรนระเบิดนะครับแต้มแค่722นะครับจะเป็นโดรนเวลแรกๆที่เขาสอนเราทำถูกไหมครับเนี่ยเราจะมีช่องว่างตรงนี้ฟรี นะให้เรา craft ใหม่เห็นไหมครับเราจะได้แต้มถึง 1,230 เห็นไหมแล้วแต่ part ด้วยนะครับใครได้ part ม่วง part ทองก็จะแต้มเพิ่มอีกแต่ผมน่าจะเป็น part สีฟ้าทั้งหมดนะครับเห็นไหม700นะครับไป 1,200 ประมาณ500แหละนะราวๆ500ใกล้เคียงนะครับก็วิธีการ craft เพื่อนๆกดดูได้เลยผมกดปรับแต่งให้ดูนะครับนี่มันจะขึ้นอย่างนี้เลย นะครับส่วนไอ้อะไหล่ชิปเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เวล40ได้3ชิ้นนะก็คือเนี่ยโมดูลสร้างนะครับ อันนี้โมดูลหลักนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะโมดูลอาวุธนะครับได้แค่3ชิ้นนะเพราะว่าไอ้แบตเตอรี่ตรงเนี้ยมันจะเป็นของเวล50ฉะนั้นเราต้อง craft ของ30มาปนนะครับชิปก็เหมือนกันนะครับชิปต้องใช้ของเวล30นะครับมาปน40มันไม่มีนะครับแล้วก็เป็นตรงนี้โมดูลพลังงานนะครับต้อง craft ของ30มาปนฉะนั้นเพื่อนๆต้อง craft 40 3ชิ้นแล้วก็30 3ชิ้นแล้วก็มากด craft ได้เลยนะครับก็จะได้โดรนนะครับ ที่ค่าพลังประมาณนี้แต่ถ้าเพื่อนๆอย่างที่บอกได้ craft ได้สีม่วงสีทองอะไรก็ตามแต่นะครับ CP อาจจะเพิ่มขึ้นอีก นะครับผมวิธีการ craft ก็ไปที่โต๊ะเลยครับ นะค่อนข้างใช้วัตถุดิบเยอะนะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มรอได้เลยนะครับใช้เยอะมากเลยผมพาไปดู ครับไปโต๊ะ craft กันนะครับนี่โต๊ะ craft แล้วก็ไปที่ craft โดรนนะครับ ผมพาไปดูเนี่ยไหมอันดับแรกเราไปที่นี่ครับเวล40ก่อนละกันนะครับนี่เพื่อนๆจะทำได้3ชิ้นเห็นไหมโมดูลหลัก นะครับเวล40โมดูลโครงสร้างนะครับเห็นไหม40แล้วก็โมดูลอาวุธเวล40ซึ่ง3อย่างนี้เห็นไหมเพื่อนๆจะใช้ทรัพยากรคล้ายๆกัน นะครับฉะนั้นเพื่อนๆซื้อรอได้เลยหรือไปฟาร์มรอได้เลย นะครับพอเรียบร้อยแล้วได้3ชิ้นนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนลืมบอก เพราะหลังจากเพื่อนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะไม่มีสูตรนะต้องไปซื้อแบบแปลนนี่เห็นไหมถ้าเราไม่มีเห็นไหมครับเรากดที่รับสูตรตรงนี้นี่ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับกดตรงนี้รับนะครับมันจะพาเราไปซื้อที่ร้านค้าอุปกรณ์ โอเคไหมครับเพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อนะไปรับสูตรมาก่อนนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกแบตเตอรี่มันจะเป็นของเวล50พลังงานก็เป็นของเวล50นะครับผมชิปก็เวล50ฉะนั้นเนี่ยพอเราได้3ชิ้นนี้แล้วเรากดข้างบนครับ แล้วมาที่เลเวล20เห็นไหมครับแล้วก็มาดูเห็นไหมแบตเตอรี่เวล30ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมไปรับสูตรด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็โมดูลพลังงาน30แล้วก็ชิปก็แล้วแต่เลือกครับนะครับชิปรักษาชิประเบิดชิปหาย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่มีชิปหายนะขออภัย นะครับแล้วแต่จะเลือกเลยว่าเราอยากได้ชิปไหน นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปประกอบ ที่ผมบอกในหน้าเมื่อกี้แต่ผมประกอบไปแล้วเลยทำให้ดูไม่ได้ นะครับไปประกอบนี่ตรงนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับประกอบใส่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 แล้วเพื่อนก็สามารถกด craft ได้เลย นะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครที่เพิ่งเวล40นะครับก็รีบทำนะครับมันจะได้ damage เพิ่ม เยอะเลยนะครับเพราะโดรนจะช่วยเรายิงช่วยเราทิ้งระเบิด นะครับผมจะมีผลมากนะใน PVP ก็มีผลนะครับในการลงไอ้นี่ครับภารกิจ ไอ้เนี่ยสงครามยุทธฐานการบินเนี่ยนะเวลาไปตัวใครเนี่ยโดรนจะช่วยเรายิงนะครับก็จะได้เปรียบนะเพิ่มค่า CP ได้อย่างน้อยก็500นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายดันแต้มแต่ผมเนี่ยก็คือแบบเรื่อยๆนะไม่ได้ดันแต้มอะไรมากมายนะครับค่อยๆทำไปตอนนี้ไม่มี silver จะอัพอะไรแล้วนะครับผมเป็น บุคคลแทบจะจนมากเมื่อวานเหลือ0นะฮะ craft จนหมดนู่นนี่นั่นอัปเกรดจนหมดเลยนะครับก็ค่อยๆทยอยเก็บเงิน silver ก่อนละกัน นะครับผมใน part นี้ก็มีเท่านี้นะครับในเทคนิคการ craft โดรนเวล40นะครับเดี๋ยว50เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าชอบใจผมรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ